สวัสดีค่ะ อัปเดตบ่อผสมดำแดงของน้านิดกันนะ หลักๆเนี่ยในฟาร์มน้านิดเองจะเลี้ยงจะเลี้ยงแค่จิ้งหรีดนะเพื่อน อย่างอื่นน่ะลองมาหมดละ แล้วก็แมลงที่ตอบโจทย์น้านิดได้มากสุดก็คือจิ้งหรีดค่ะ แล้วก็จิ้งหรีดที่น้านิดเลี้ยงอยู่มีอยู่สองสายพันธุ์นะก็คือทองดำแล้วก็ผสมดำแดง นะคะ ส่วน ตอนนี้ตามภาพที่เห็นเป็นบรรดาแม่ๆตั้งท้องแก่เต็มที่พร้อมที่จะวางไข่นะหรือถ้าเกิดเราไม่ลองเอาไข่ก็คือจับขายได้เปอร์เซ็นต์ค้าไซส์มีไหมมีอยู่ค่ะแต่เปอร์เซ็นต์น้อยแล้วล่ะแล้วก็ไซส์ไม่กระโดดมากเลี้ยงรอได้หน้าหนาวข้อดีอย่างก็คือแมลงจะสามารถอยู่ได้นานขึ้นนะคะ อายุไข่จะยาวขึ้นเนื่องจากว่านางโตช้าพอโตช้าอายุนางก็ยืดออกไปได้อีกเราสามารถเลี้ยงรอบรรดาตัวเล็กตัวน้อยที่กำลังเติบโตไล่ๆกันมา ได้ได้ระยะหนึ่งอยู่นะฉะนั้นการค้าไซส์ ของหน้าหนาวจะเกิดขึ้นอยู่แล้วและการแก้ก็คือเลี้ยงให้ยาวขึ้น ดูความสมบูรณ์ของแมลงดูที่ความเงาของเขาได้ด้วยนะคะตัวเขาจะเงาเงา เนี่ยตัวสมบูรณ์เต็มที่ หากว่าสีอ่อนๆอยู่เนี่ยตัวไม่เงาสีอ่อนๆเนี่ยคือแมลงยังอ่อนอยู่นะถามว่ามีไข่ไหมมีแต่มีไม่ได้ไม่ได้เต็มไม่ได้เต็มที่อ่ะยังไม่โตเต็มที่เหมือนเหมือนวัยรุ่นแรกสาวอ่ะถ้าเปรียบเป็นคนนะเหมือนเด็กๆกำลังอยู่ในช่วงจะเข้าสู่วัยสาวแต่ ยังไม่เต็มที่นะอารมณ์ประมาณนั้นเออไม่รู้จะเปรียบยังไงนะ <laughs> เปรียบไปเรื่อย เนี่ยค่ะวัยประมาณนี้ทีนี้เวลาที่เราจะจับให้เพื่อนๆสังเกตว่าเปอร์เซ็นต์ตัวเต็มวัยอ่ะเปอร์เซ็นต์สูงหรือยังถ้าเปอร์เซ็นต์ยังไม่สูง แล้วก็ตัวเล็กตัวน้อยที่คาไซส์อ่ะเปอร์เซ็นต์สูงอยู่ให้เลี้ยงรอนะ ถ้าไปจับเนี่ย เสี่ยงขาดทุนนะเนื่องจากพวกตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยมันขายไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็เราก็จะโดนติติงไม่ว่าจะส่งพ่อค้าคนกลางหรือไม่ว่าจะขายตรงต่อลูกค้าเลยฉะนั้น ให้เลี้ยงรอไปก่อน ให้ตัวเต็มวัยเนี่ยเหมือนในภาพเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงๆก่อนแล้วค่อยจับให้คัดทิ้งให้น้อยที่สุดนะคะการเลี้ยงจิ้งหรีดทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองไม่ขาดทุนน่ะ แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าติดใจ ให้เขารอซื้อของเรา นะไม่ใช่แบบ เขาซื้อครั้งเดียวแล้วหายไปเลยไม่เอาแบบนั้นนะคะเราจะทำการค้าทำกันยาวๆให้เขาติดใจ ให้เขากลับมาซื้ออีกทีฉะนั้นต้องทำให้ดีๆมันทำไม่ยากการเลี้ยงจิ้งหรีดอ่ะมันเลี้ยงมันเลี้ยงได้มันเลี้ยงยาวได้ไม่ต้องเกรงว่าเขาจะตาย นะคะให้ระวังแบบนี้ โอเคเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปนี้อัปเดตกันแค่นี้ก่อนนะคะ